สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจอีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่ มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่อง แรงงานต่างด้าวมากมายนะครับ ล่าสุดก็สาวลาวสาวพม่าปากแจ๋วนะครับ ข่าวล่าสุดก็โดน บริษัทไล่ออกจากงานที่บริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะข่าวล่าสุด ที่ดูตามโซเชียลนะครับ แต่มีข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ น่าสนใจมากนะครับ แรงงานต่างด้าวยิ้มปากฉีกเลยนะครับผม คนไทยนี่เงือบไปเลยนะ <laughs> นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันอาจจะยาวหน่อยนะครับผม นะครับมติครม.ลงทะเบียนคนต่างด้าว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่ออายุกลุ่ม สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาสรุปมติครม.ลงทะเบียนคนต่างด้าว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต่ออายุกลุ่ม สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับว่าการบริหารจัดการเรื่องการทำงานของคนต่างด้าว พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติ นะการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอดังนี้นะครับจะอ่านมาคร่าวๆแต่ก็ยาวหน่อยนะจะเพิ่งหนีหายกันไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดด้วยกัน นิดหนึ่งนะครับผม หนึ่งนะครับ การบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และร่างประกาศที่เกี่ยวข้องรวมสองฉบับ ได้แก่ร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการ อนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาวเมียนมา และเวียดนาม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เขาก็จุดๆมานะครับ แต่เห็นชอบแล้วนะครับร่างนี้นะครับผมสองนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ร่างประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าว สัญชาติ กัมพูชา เมียนมา ลาว เวียดนามนะครับ ตามมติครม.นะครับผม นะครับ การต่ออายุอนุญาต การทำงานนะครับของคนต่างด้าวที่ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้รับอนุญาตทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละครับ ในลักษณะ เอ็ม โอ ยู นะครับ และร่างประกาศเกี่ยวข้องรวมสองฉบับนะครับ ที่ nai phon บอกมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีผลถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ท่านใดหมายความหมายก็คือ คนที่เข้ามาถูกต้องนี่นะครับต้องไป จดแจ้ง กับเจ้าหน้าที่กรมแรงงานนะครับเพื่อจด ทำใบอนุญาตทำงานให้มันถูกต้องนะครับผม ในร่างหนึ่งนะครับร่างที่สองก็คือร่างประกาศเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรไทยนี่นะครับผมก็มีลาวกัมพูชาเมียนมา เวียดนามนะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับข้อสามนะครับนะครับการปรับปรุงแก้ไขกำหนดเงื่อนไขการทำงานกับนายจ้างใหม่นะครับ สำหรับคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ภายใต้บันทึกความข้อความตกลงหรือ บันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศหรือเขาเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นั่นนะครับผมข้อตกลงเนาะ ตามร่างประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องการขยายระยะเวลาการเปลี่ยนนายจ้างและระยะเวลาการทำงานกับนายจ้างรายใหม่ สำหรับคนต่างด้าว ซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ภายใต้บันทึกความตกลงบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศหรือว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับผมแล้วเรื่องที่สี่นะครับการยกเว้นหน้าที่การแจ้งข้อมูลการทำงานคนต่างด้าวตามมาตรา หกสิบสี่ ทับสอง นะครับแห่งพระราชพระราชอาณาจักรแห่งพระราชกำหนดนะครับบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมและ ร่างประกาศ กระทรวงแรงงานเรื่องการยกเว้นการแจ้งข้อมูลการทำงานของคนต่างด้าวตามมาตรา หกสิบสี่ ทับสอง นะครับ และข้อที่ห้านะครับให้ ให้โรงงานนะครับให้กระทรวงแรงงานนะครับให้กระทรวงแรงงานโดยกรม จัดหางานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจนะครับให้นายจ้างผู้ประกอบการ แรงงานต่างด้าวและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูลดำเนินการดังกล่าวอย่างทั่วถึงนะครับ สาระสำคัญเรื่องอของเรื่องนะครับก็มีหลายข้อเหมือนกันnai phonจะยกมานิดหน่อยนะครับหนึ่งการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกระทรวงแรงงานเสนอนะครับเป็นการกำหนดมาตรการ เพื่อบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวให้เพียงพอต่อความต้องการการจ้างงานการจ้างแรงงาน ของภาคธุรกิจซึ่งมาตรการดังกล่าวประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆได้แก่ การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวที่สามารถที่มีสถานะที่ไม่ถูกต้องนะครับนะครับที่ไม่ถูกต้องนะนะครับซึ่งเป็นมาตรการกำหนดให้คนต่างด้าวที่มีสถานะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งกลุ่มคนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายกลุ่มคนต่างด้าว ที่ การอนุญาตให้อยู่ทำงาน ในราชอาณาจักรนะครับสิ้นสุดลงและกลุ่มคนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยถูกกฎหมายแต่ทำงานกับนายจ้างโดยไม่รับอนุญาต สามารถดำเนินการขออนุญาตเพื่อให้อยู่ และทำงานในราชอาณาจักรได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจะสามารถทำงานในราชอาณาจักรไทย เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ได้หนึ่งปีนะครับต่ออีกหนึ่งปีนะครับ นะครับ ข้อที่สองนะครับการต่ออายุใบอนุญาตการทำงานคนต่างด้าวที่ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้รับอนุญาต ทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ ในลักษณะ เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งเป็นมาตรการกำหนดให้คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่และทำงานในราชอาณาจักรถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาสามารถดำเนินการขออนุญาต เพื่อให้อยู่และทำงานในราชอาณาจักรได้ต่อต่อไปนะครับเป็นระยะเวลา สอง ปีนะครับ และสามารถอยู่ต่ออีกได้ สอง ปีก็เป็น สี่ ปีนะครับผม เอ็ม โอ ยู นะได้ สี่ ปีนะครับ รวมทั้งได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่คนต่างด้าว ได้แก่การกำหนดให้ขยายระยะเวลาที่คนต่างด้าว ต้องหานายจ้างรายใหม่ นะครับภายหลังออกจากงานนะครับจากเดิม สามสิบ วันเป็น หกสิบ วันนะครับผมและกำหนดให้ยกเว้นให้คนต่างด้าวไม่ต้องแจ้งข้อมูลแก่นายทะเบียนเกี่ยวกับการจ้างงานเว้นแต่มีการเพิ่มหรือเปลี่ยนนายจ้างซึ่งคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว ได้เห็นชอบกับมาตรการดังกล่าวแล้วทั้งนี้มาตรการดังกล่าว มีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการเปิดรับแรงงานต่างด้าว เพื่อตอบสนองความต้องการของทรัพยากรบุคคลและแรงงาน ทั้งภาคการผลิตภาคบริการและภาคพัฒนาเทคโนโลยีที่แรงงานกลุ่มดังกล่าวยังมีความจำเป็นในการสนับสนุน การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของนานาประเทศนะครับก็ แรงงานก็ยิ้มปากฉีกเลยครับ เอ่อคนที่ ผิดกฎหมายก็ไปจดแจ้งให้ถูกกฎหมายนะครับฟังแล้วท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ข้อมูลเพิ่มเติมมาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ